สวัสดีค่ะ วันนี้จะชวนมาปรับสีผิวให้กระจ่างใสด้วยแตงกวากันค่ะ ซึ่งเจลแตงกวาก็เหมาะกับทุกสภาพผิวเลยนะคะ โดยเฉพาะผิวที่มีรอยสิว ฝ้ากระและจุดด่างดำ รวมถึงผิวที่มีความเรียบเนียนไม่เสมอกัน ลองมาทำสูตรนี้ใช้ดูนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมฝากกดไลค์กดติดตามช่อง MadamJane ด้วยค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ และแตงกวาที่ใช้จะใช้เป็นลูกใหญ่หรือลูกเล็กก็ได้นะคะ ล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วนำแตงกวามาขูดแบบนี้ค่ะ หรือใครมีเครื่องปั่นก็ใช้เครื่องปั่นได้นะคะ สำหรับแตงกวานอกจากจะช่วยเติมน้ำให้ความชุ่มชื้นแก่ผิวแล้ว แตงกวายังมีเอนไซม์สำคัญที่จะช่วยผลัดเซลล์ผิวให้ผิวเก่าหลุดลอก และเผยผิวใหม่ที่กระจ่างใสและแข็งแรงขึ้นค่ะ และทำให้ผิวที่แห้งกร้านนุ่มนวลขึ้น ช่วยชะลอวัยให้แก่ผิว ลดริ้วรอยเหี่ยวย่นอีกด้วยค่ะ หลังจากที่เราขูดได้เนื้อแล้ว เราก็นำมากรองใช้แต่น้ำนะคะ และส่วนของกากที่เหลือสามารถนำมาทำสครับขัดผิวได้ค่ะ โดยนำมาใส่โยเกิร์ตและน้ำผึ้ง คนให้เข้ากัน แล้วพอกหน้าไว้ 15-20 นาที แล้วไปล้างออกค่ะ พอได้น้ำแตงกวาแล้วต่อไปเรามาผสมกันเลยค่ะ ใช้เจลว่านหางจระเข้2ช้อนค่ะ สำหรับสูตรนี้เราจะไม่ทำเยอะค่ะ เพราะว่าใช้ของสดสามารถอยู่ได้ 7-10 วันนะคะ ถ้าใช้หมดแล้วเราค่อยทำใหม่ค่ะ ต่อไปเป็นน้ำมันบำรุงผิวค่ะ จะใช้เป็นน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นแบบนี้ หรือจะเป็นเบบี้ออยล์ก็ได้นะคะ หรือถ้าเรามีน้ำมันอัลมอนด์หรือน้ำมันมะกอกก็สามารถนำมาใช้ได้ค่ะ ในส่วนของน้ำมันมะพร้าวมีวิตามินอ e สูง มีสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยให้หน้าอ่อนกว่าวัยอีกด้วยนะคะ จากนั้นใส่น้ำแตงกวาที่เราคั้นไว้ค่ะ ใส่ลงไป1ช้อนนะคะ ตอนนี้ก็ใส่ส่วนผสมครบหมดแล้วนะคะ จากนั้นก็คนให้เข้ากันเลยค่ะ หรือถ้าเพื่อนๆมีวิตามินอ e ที่เป็นแคปซูลก็นำมาใส่ได้ค่ะ การที่เราผสมครีมใช้เองก็ไม่ได้จำกัดนะคะว่าเราต้องใส่อะไรบ้าง ซึ่งสิ่งไหนที่เป็นประโยชน์ต่อผิว เราก็สามารถนำมาใส่ได้ค่ะ และเนื้อครีมที่เราทำอาจจะข้นไปหรือเหลวไปไม่ต้องทิ้งนะคะ สามารถนำมาใช้ได้ค่ะ ตอนนี้คนผสมได้ลักษณะแบบนี้ก็หาขวดมาใส่ได้เลยค่ะ สำหรับวิธีใช้สามารถใช้ได้ทั้งตอนเช้าและตอนเย็นค่ะ ในตอนเช้าถ้าทาเสร็จแล้วก็อย่าลืมทาครีมกันแดดด้วยทุกครั้งนะคะ เพราะแสงแดดเป็นตัวการสำคัญเลยค่ะที่ทำให้เกิดฝ้า และวิธีเก็บเมื่อใช้เสร็จแล้วก็ควรเก็บไว้ในตู้เย็นนะคะ อยู่ในตู้เย็นได้ 7-10 วันค่ะ ใครที่มีผิวไม่กระจ่างใส เป็นฝ้ากระจุดด่างดำ ผิวเรียบไม่เสมอกัน ลองมาทำสูตรนี้ใช้ดูนะคะ และถ้าใช้อย่างต่อเนื่อง 1 เดือนก็รู้สึกได้เลยค่ะ ว่าผิวขาวกระจ่างใสขึ้น และฝ้ากระก็จางลงด้วยนะคะ สุดท้ายขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ